ดีนะวัดไร่กล้วยอ่ะ
เหรอ
อ้าววัดไร่กล้วยว่ามีนะ
นี่ป่ะ
ศรีราชา
ผู้หลิว
เต่าดิ
ไอ้นี่บล็อกเก็ตไอ้นี่เป็นแบบบล็อกเก็ต
มีไหมมีไหม
ทิมบ่เคยทำ
ให้มา
หลิวไปร้านเงินน่ะ
แกอะไรนะ
ทำมาเยอะมากเลย
แกขายอะไรอยู่นะ
ฮะ
แล้วมาใหม่เนี่ย
แต่ว่า
ไหนแอมเบเต่า
เจ้านายเขามา
แล้วนี่เสี้ยนมาบนเพิ่นให้ผมมาเนี่ยถ้าใส่แต่องค์นี้ว่า
บ่
สาว
อ้าวพี่ยามพามาจากไหน ตรวจสอบพุทธคุณ ตรวจสอบพุทธคุณในจากไหนมาจากไหน ฮะ
นะ
วิ่งงาน
โมสามจบนั่นบ่ล่ะ
เออ
ยืมบัตร
นมาปะทานมาปะทาอิทธิพลังอิทธิพลังขอบารมีเบิ่งนะ
รหัส
ขอมาจากไหน
ขอชมบารมีขอ
นมาพระธาตุจักเทือ
บริกรรมไปเรื่อย
เต่านี่ไหม
อิทธิพลังนี่จักเทือ
มาไล่เต่า
นมาปะทาแล้วจังมาอิทธิพลังอิทธิพลังตลอดเลยแต่มันเป็นกระแสเราก็ฮู้แล้วก็พ่อนะ
นมาพระธาตุจักเทือ
เทื่อก็ได้
แล้วก็อิทธิพลัง
สามเทื่อก็ได้นมาปะทานมาปะทานมาปะทาอิทธิพลังอิทธิพลังอิทธิพลังเขาก็ว่าไปนะ
อืม
แต่มันมีกระแสมัน
ไม่
แรงไปมือเขา
ไหนดูดิ
สลับไปสลับมาก็ได้
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเก็บอย่างเดียว
บ้านเดียวกันนะ
ทำเสียเดียว
ไม่ใช่บ้านเดียวกันหรอก
แค่ปากกานะ อ้าวมีบ้าเข้ามาแล้วเนี่ย
ตำดีป่ะนะ
อาจารย์พี่เอิญแล้วยังไม่ได้ที่
ด่าไงไปด่าเขา
ตรวจสอบพลังพุทธคุณเนาะ
กระแสแปลกดีว่ะ
เป็นแบบไหน
จับมือผีมันเดียดเดียดอยู่ผี
บ่
เออนี่มืออยู่ถึงมันเดียดเดียดอยู่มือผี
เอาทั้งสามองค์เบิ่งพี่หลวงปู่แพ้วเป็นจังไดสมคำล่ำลือบ่
นี่จอย
เอาหมายเลขบัตรประชาชนหรือว่าเขาแขกเขาจะเป็นคนซื้อไง
นะโมสามจบนะมาพะทะอิทธิพลัง
มาอย่างนี้เลย
รอแบบนี้เลย
ลูกมาด้วย
ผม
เป็นแนน
ว่ากันซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ด้านหลังผมเป็นจานหนู
นะ
เดี๋ยว
อ๋อ พ่อยันเหรียญบาทเลย พ่อยันเงินนี่จะรวยเลย
เบาแล้วเบา
เป็นจังได
ว่าเป็นไงวะ
ห่วยคือว่าแนว
นี่หลวงปู่เลยว่ะ
หลวงปู่เกี้ยงวัดเนินชลบุรี
ไปไหน
เรื่องยาของผมมีด้วยนะตรงนั้นผมตายไปแล้ว
ไปไหน
นั่นแหละครับ
ไปไหน อะไรว่าอะไร
ไม่ได้เนี่ยทางนั้นมันก็จะเอาสองหลอดนะเดินไม่ได้ก็เป็นสามหลอด เดี๋ยวเดี๋ยว